เซ็กซี่ทะลุเฟรมแพงภิชาภัชสวมบิกินี่อวดหุ่นสวยเซี๊ยะทำทะเลไฟลุก สมกับฉายานางร้ายหุ่นแซ่บคนหนึ่งของวงการบันเทิงจริงๆค่ะสำหรับนางแบบสาวแพงภิชาภัชที่มักจะมีภาพหุ่นเพรียวสวยเป๊ะๆปังๆแบบนี้ออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่ตลอดเพราะด้วยความฮอตความแซ่บซี้ดของเจ้าตัวแล้วนั้นไม่เป็นสองรองใครแน่นอนค่ะล่าสุดสาวแพงได้ออกมาแจกความสวยแซ่บๆเซ็กซี่ให้แฟนๆได้ติดตามกันอีกแล้วค่ะมาคราวนี้จัดหนักจัดเต็มกับ photo แฟชั่นเซ็ตใหม่พร้อมโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัวในชุดว่ายน้ำเว้าสูงสุดแซ่บอวดหุ่นสวยเซี๊ยะเอวเอสหน้าท้องแบนราบเรียวขายาวสวยหุ่น fit and firm มากโพสท่าเผ็ดๆอยู่ริมทะเลแม้ว่าจะเป็นภาพแบบขาวดำแต่ก็ไม่ทำให้ความเซ็กซี่ลดน้อยลงเลยค่ะทำเอาเหล่าบรรดาแฟนๆต่างแห่มากดไลค์กันแบบรัวๆบ้างก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความหุ่นเป๊ะของสาวแพงกันยกใหญ่เลยทีเดียวค่ะ